ทุกช่องครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box 4 HD ผู้นำเทคโนโลยีระบบ HD รายแรกของเมืองไทย ฟรีกว่า 200 ช่องด้วยระบบ OTA เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ HD กับ InfoSat Simple Box 4 HD
ชื่อที่แผ่นทอง นะแผ่นทองนะฮะได้หล่อเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูตินะที่จะนำไปประดิษฐานอย่างนะประเทศเนปาล
ขอเจริญสุข ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราทั้งหลายทราบกันดีได้มาปฏิบัติธรรม แล้วได้สร้างกิจกรรม ต่างๆ เอาอธิษฐานนะอธิษฐานไป จะได้หล่อเป็นพระพุทธรูปนะ เอาไป เอานะเอาโลเกอุปันโน พุทโธโลเกอุปันโน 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 ยะถามณิโชติระโสยะถาสิ่งใดที่ต้องการสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงทุกประการโตระสัมมังคลัญเจวะ นวโลกุตระธรรมตาจตาโรจามหาทีปาปัญจพุทธามหามุนีเตปิตกาธรรมขันธาจากามาวจราทัสสาปัญจทัสสะภเวสัจจังทัสมังสีละเมวจา
ขอให้ชื่นบังเกิดอย่างเกิดมาไม่มีประวัติสำเร็จ และบริหารสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ
เตระสะเจวะภูทังกาวิหารัญจตวาทัสสังเอกเมนุสุลาอัฏฐา
เราก็เป็น คณะกรรม
ทเวจันทังสุริยังสกาสัตเมเจวะโพจังกาจุทัสสะภะคะวะ
ของ พระพุทธเจ้าด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับขึ้นด้านบนเลยตามที่ทท ได้ประชาสัมพันธ์ได้ทราบไปร่วมเวียนเทียนได้เลยนะครับ เพราะทททจัดไว้ในขณะนี้นะ
วิริยะพยายามทาน อิทิสังโฆ จงแก่ใจ ตัสมิงความสงบ ลงในจิต